ดูก่อนพี่ใจเย็น
กิจการซื้อนี่จะดูมัน มันตรงๆอย่างนี้มันพูดยาก
ใช่
ตั้มหยังตั้มหยังตั้มหยัง ตั้มหยัง
ช่วงนี้ใครกะจะเอากำไรในขนาดนี้
ใช่ครับ
เอาติดอะไรปะ
ตั้มหยัง ตั้มหยังตั้มหยังตั้มตั้มหยัง มึงตั้มหยัง
มันมีคนโพสต์ใน เพจอะที่มันสามารถใครโพสต์ก็ได้อะ มันบอกว่าโอ้โห ร่วงร่วงมันสี่หมื่นสี่หมื่น
ของใครพี่
โอ้โห
ของในเพจอะ
ล้มไปเลยล้มไปนอน
ที่มันใครโพสต์ก็ได้อะแต่มันแลกเปลี่ยนอะ
ลงลงเยอะหรือเปล่า
แกล้งทิ้งทัวลงนอนได้ไหม
บางคนสองแสนไม่รู้ลงกี่บาท คือบางคนเห็น
ลงสองแสนใช่ป่ะ เอาขาดทุนสองแสน
นี่ครับน้องเกรเกอร์ผมน้องเกรเกอร์
ใช่
ได้เข้ามาดูหลายวันแล้วเนี่ย
บางคนเห็นว่ามันร่วงแล้วก็กะว่าจะซื้อ
ผมว่าน่าน่าจะถึงเนี่ยสิ้นปี
แล้วหนึ่งกรกฎาคมนี้นะก็
อย่างเงี้ยนะ
แต่ว่าทุกวันนี้ที่นี่ก็เปิดปกตินะครับใคร
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละพี่
มาเที่ยวก็มากันได้ครับมาดูน้องเกเกอร์ครับ
เพราะว่ามัน มันลงไปเรื่อย
แล้วงี้คนถือไว้ตายตาย
อี
ๆแล้วยิ่งแล้วยิ่ง
ไปหมดเลย
อีหยังวะ
ข่าวอย่างเนี้ยเขาแอนตี้เขาเยอะอยู่นะ
นั่นอีหยังวะ
ใช่ครับ
อีหยังวะ
กฎหมายเขาไม่รับรองไง
ทำไมต้องแอนตี้เพราะว่ามันจะเป็นสกุลเงินใหม่เหรอ
ใช่
เหมือนกับ
เหมือน
เหมือนกับ
เหมือนอะไรแรกๆอย่างนี้พี่
เหมือนกับประเทศประเทศไทยที่แบบว่าไม่ยอมไม่ยอมรับคนที่มาจากการเลือกตั้งเงี้ย
ใช่
โอเค เดี๋ยว ต้องรอเจนใหม่ขึ้นมา
โอ้โห เจนใหม่ขึ้นมายาก
กลัวพวกสถาบันการเงินอ่ะคงคงคงกลัวว่ามันจะเสียสมดุลหรือเปล่า
มันไม่เสียสมดุลมันมีเขาเรียกอะไรนะ ผู้ใหญ่บางคนอ่ะไม่ยอมเลยพี่ผู้ใหญ่ที่ได้ผลประโยชน์ ถ้าถ้าเขาลงอ่ะ อำนาจไม่มีอ่ะเขาคิดถึงตรงนี้
ก็ก็เถอะไอ้พวกนี้มันจะเปลี่ยนแปลงโดยการใช้
พวก พวกพวกบ้าอำนาจเนี่ยมัน มันคือผลประโยชน์
ถ้ามันเมื่อไหร่ที่มัน เลี้ยงตัวเองได้แบบจีนน่ะ น่าจะโอเค
จีนไม่เป็นไรเผด็จการจริง เผด็จการแต่ แต่รากหญ้าเขาช่วยเหลือไงพี่ เดี๋ยวนี้
รากหญ้า
เดี๋ยวนี้
รากหญ้า
ชนบทบ้านเขาอ่ะโอ้โหพัฒนาขึ้นเยอะเลย ไปชลประทานพวกนี้
นี่ครับ เจ้าเกเกอร์นี่ก็มีเสียงกรนเหมือนแมวครับผม
มาตรฐานด้วย ของไทยไม่มี
แต่เสือโคร่งนี่ไม่เป็นนะเสือโคร่งมันจะไม่กรนแบบนี้นะ
จีนใคร ใครนี้ก็ใครแบบ ใครใครแบบคอร์รัปชันก็โดนประหารนั่นเองปะ
ตอนนี้ใช่ไหม
โอ้ประหารไอ้ที่ มันเผด็จการไงทำอะไรก็ได้
ใช่
ไปกูนี่ ประหารอย่างเดียว
ยุง นี่ดูว่านอน ชิวๆสิวๆ แหมดูนอนเป็นราชาเด้อผม สบายสบาย อ๋อกลนอีกแล้วกลนอีกแล้ว ทำไมกี้กลนจังเลยวะเราเนี่ย ทำไมกี้กลน อืม มองอะไรวะ มองนกมองไม้หรือเปล่า มองอะไรน้องมองอะไรฮะ ฮะ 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 ยังยังวะเอ้ยเกาคางเกาคาง เกาคางเป็นแมวเหมียวไปเลยครับผม เกาคางเกาคาง เกาคางไอตัวจ้อย เกาคางไอตัวจ้อย ลูกเหม็นลูกเหม็นเดี๋ยวนวดหูนวดหูหน่อย นวดหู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 นี่ นวดหัวนวดหัวนวดหัวมานวดให้นวดให้ นวดครับนวดครับแหมกลนเลยโดนนวดหัวก็ไปกลนอีกแล้ว แหมนวดไหล่นวดไหล่ นี่ดูนอนดูนอนนะ ดูนอนดูนอนอืม <laughs> นี่ครับพลิกจะพลิก จะพลิกมาเล่น มันจะพลิกมามามา งับขาผม เฮ้ยนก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 อะไรวะ เฮ้ยไปไปดูนกหน่อยนี่นกนกสามตัวนก นกนกนก มันไปไปเล่นกับนกหน่อยไป เอาไม่เล่นนะสิ นอนอย่างเดียวเลยเองเนี่ย นอนอย่างเดียวเลย โอเค ไหนวะไม้กวาดอยู่ไหน มากวาดกรงให้ เจเกอร์ครับ คุณชายของเรา กวาดกรงให้คุณชายครับ กรงต้องสะอาด เดี๋ยวคุณชายอารมณ์บ่จอยตอนตอนกรงสกปรก ไปแล้วเนอะ ไปเร็วไปเร็ว ค่อยสิไปแล้ว